ดูดิหายไปหมดเลยอ่ะมันไม่มาเลยอ่ะมันหายเลยอ่ะ เออแล้วมันหายหมดเลยอ่ะไม่มาเลย
มันหนีมันไม่เอาดีตอนม้าอยู่คนเดียว
ใช่รู้จักใครบ้างสำหรับรู้จักใครบ้าง
แม่งแล้วลุงด่าม้าคนเดียวอ่ะดูดิ
ใครบ้างนะ
ไอ้ไปอ่ะ
รู้แล้วว่ามันคือใครมันคือกูเงื้อมันคือกูเงื้อ
มันไม่ใช่พี่หมูเหรอ
เงื้อเนี่ย
ได้เดี๋ยวเติมมาเดี๋ยวฟิวโขงนะเดี๋ยวฟิวโขงนะ
โอเค
เดี๋ยวกลับไปก่อนนะ
ไอ้ที่แม่งกวนตีนด้วยคิดว่าแม่งพี่หมู
มาเดี๋ยวฟิวโขงด่าพวกแคนนะ
โอเค
ดันมันมาแล้วมันเติมละเดี๋ยวเราเติมมาเข้าไอดีนี่อยู่
มึงส่งดาวให้กูมั้งเนี่ย
ส่งอะไรล่ะเฮ้ย
ดาวไอเด้
เอาติดแล้วแหละการลูกกระสุนโดนหน้าเหรอ
เออว่า
ส่งดาวให้หน่อยเลย
ดาวยังไงวะ
ดาวที่ติด
ดาวที่ติด
มันการพิษอ่ะ
การลูกกระสุนโดนหน้า
มันการพิษ
การลูกกระสุนโดนหน้าการลูกกระสุนโดนหน้า
ไอ้ดาวที่ติดแก้มอ่ะ
เดี๋ยวว่าไงฮะได้ข่าวว่าโดนบ่อยเลย
มันการพิษแก๊สกูอยากได้ของกู
ไอ้ดาวที่คืนนั้น185ใน5 นาทีเลย
เอาจบแล้วเนี่ยก็มาไม่ทันเลย
มันไม่จบมันหนี
มันหนีมาเดี๋ยวโขงยับแค่นั้นอ่ะเดี๋ยวโขงยับ
ไม่หนีได้ไงพวกกูจัดเต็มอ่ะ
แล้วทีเมื่อกี้มันด่าแม่โอ้โห
แด้กูอยากได้ดาว
ส่งเข้าตัวไหนเนี่ย
ตัวนี้ไงโอ้โหเล่นตัวนี้ก็ตกว่าตัวไหนล่ะ โอ้มึงนี่แม่งเมากาวอย่างนี้เหรอ
ไหนนี่ใครลูกไก่นี่หว่า
แม่งกูก็มาจากมึงแหละ
ครูเพชรนี่ใครวะครูเพชร
แอมไอแอมมานี่ดิแอมมานี่ พ่อตาย
อันไหนดาวไหนเนี่ยแม่ง
ไอ้ดาวนี่มันติดแก้ม1,800เลยสัตว์
ดาวเหลืองๆอ่ะ
เออดาวเหลืองๆไอ้สัตว์ดาวมหาลัยมั้งไอ้เหี้ย
ดาวที่มา185ใน5 นาทีอ่ะ
นี่มันตำหมูคนลืมโลกนี่หว่า
คนลืมเพื่อน
20,000กูไม่มีค่าเลย
เอามีค่าแล้ว
มีค่าอะไรวะ
ดูดิ
น้องหมู
ฮะ
เดี๋ยวพาไปหาเด็กแล้ว
ไปมาที่ไหน
รอแถวนี้เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวติดมาเด็กที่ช่วงนี้
ไอ้ยา
เฮ้ยเดี๋ยวกลับมาอยู่หยอกไก่กลับมาดีกว่า
นี่ไอ้แต่ตอนนี้อยู่ไอ้โซดาอยู่
โอ้ยโซดาแต่ก่อนดังแล้วเดี๋ยวนี้แม่งดับแล้ว
นี่ไงกำลังจะสร้างโซดาใหม่
โอ้
ดาใหม่
โซดาเดี๋ยวเจอนี่เลย หงแดกกินได้
ทำไมกัน
เอาหมู อย่าไปสนใจแม่งเลยผู้หญิงคนเดียว
เขาเลิกกันแล้ว
ใช่เลยสนใจเฮียเลย แม่ง
ยืนคน เอาเยอะ
หรือไล่มังกรขย้ำมันมา
โอ้หมูมาก
โอ้มันหนีมันหนี
พี่
ลูกโป่งลูกโป่ง
แค่อย่างนี้ออกผมเลย
เย็นหล่อเย็นหล่อ
ผมว่าจะเข้ามาช่วยแล้ว
แล้วเนี่ย
มันหนีหมด
ดังดัง
ดังโอ้ยเหี้ยกันเลย ปิดไมค์ไปได้วันหนึ่ง
ดังดังดังเลยดังเดี๋ยวดังเลย
อยากดังอยู่ด้วยดังอ่ะ ดังอ่ะ
อีเอ็กไม่กล้าหลอดของไม่กล้า
มึงลืมกูยังไอ้สัตว์มึงลืมกูแล้วเลย การตีนเอ็นเลยสัตว์ การตีนเอ็นไงที่มีเรื่องมากไว้อ่ะ
กูมักเว้ย
เออที่มีเรื่องมักแล้วแวะ
มันมีเหรอวะมักแวะมีแต่โรบินแวะกับหวานแวะ
กูเข้ามาหาแล้วกูด่ามันอ่ะ
โอ้ยด่า แวะนี่ไม่ใช่เรื่องตลก
เนี่ย เออ